สวัสดีนะครับ ช่อง Akaram ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาบ้านด้วยจิตใจอันห่อเหี่ยวนะครับ ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วเนี่ย จะได้เจอหน้าเจ้ากบหรือเปล่านะครับ ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เปรียบเทียบอาการของมันนะครับ แล้วก็ได้ปรึกษาทางเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ปรึกษาท่านผู้รู้นะครับ ก็ทราบว่ามันเป็นโรคของบวมน้ำนะครับ ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับทำให้เกิดอาการทางเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ ผมก็กลัวว่ามันจะตายครับ ผมก็ เปิดประตูเข้ามาก็ลุ้นนะครับไม่เห็นมันอยู่ท่านี้ครับ ผมก็ ตกใจเลยครับว่าตายแน่นอนเลยดู คือเป็นท่าเดียวกับเมื่อเช้าเลยนะครับ เมื่อเช้าก่อนผมจะออกมา ผมก็เห็นมันมาทำแบบเนี้ย แล้วพอผมกลับมาก็อยู่ท่านี้เลย ซึ่งผมคิดว่ามันต้องตายแน่ๆ แต่ผมลองไป เคาะๆดูมันก็โอเคมันตอบสนองนะครับ โอเค ผมก็ใจชื้นขึ้นมานะครับ ไม่เป็นไรละคือผม เมื่อผมรู้ว่ามันเป็นโรคอะไรแล้วเนี่ยครับ ผมก็ สั่งซื้อนะครับ ยาสำหรับโรคนี้มานะครับ ชื่อว่ายาฟล็อก 5,000 นะครับ แต่ว่ากว่ายาจะมา คือร้านแถวบ้านผมไปดูแล้วมันไม่มีฮะ ที่เพราะยาฟล็อก 5,000 เนี่ยมันรักษาโรคบวมน้ำโดยเฉพาะเลย นะครับ น่าจะใช้เวลาสัก 2-3 วันนะกว่าจะมา คือผมก็ไม่อยากที่จะรอแบบ 3 วันโดยที่ไม่ทำอะไรนะครับ ผมก็เลยไปได้ยาตัวนี้มาครับ ก็คือ ไป เนี่ย ยาไบโอน็อกนะครับสำหรับโรคจุดขาวและเชื้อโปรโตซัว นะครับ อาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงนะครับ แต่ว่าดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ คือตอนแรกก็คิดว่าจะเอามันไปแช่น้ำผึ้งหรือว่าไปแช่น้ำเกลือนะครับ แต่คิดว่า มันไม่ได้ฆ่าเชื้ออะไรฮะ ก็เลยลองเอายานี่มาใส่ดูนะครับ สัก2 วันนะครับ เพื่อรอยาตัวนั้นมานะครับ เพื่อจะให้มันบรรเทาความทรมานขึ้นมาบ้างเนี่ยมัน หันมามองหน้าผมแล้วผมสงสารมากเลย ผมร้องไห้ได้เลยเนี่ย เห็นมันแบบเศร้าเศร้าเลย เป็นกบตัวแรกของผมนะครับ ที่เลี้ยงแล้วก็มาเจอแบบนี้ครับ คือก็ไม่อยากจะโทษคนขายนะครับ เพราะว่าคนขายเขาก็ผมแจ้งเขาไป เขาก็รับผิดชอบผมดีนะครับ โดยการจะส่งกบตัวใหม่มาให้นะครับ ซึ่งก็ถ้าเพื่อนๆได้ไปซื้อ กบอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้ลองถามเขาด้วยก่อนนะครับ ว่ามีแบบรับประกันไหม กี่วันหรืออะไรเงี้ยครับ ว่าถ้าเอากบมาแล้ว ภายใน7 วันหรือ5 วันอะไรเงี้ย ถ้ากบมีปัญหา เป็นโรคอะไรเงี้ย จะรับผิดชอบยังไงอะไรเงี้ย เพื่อเป็น ตัวตัดสินใจนะครับในการซื้อนะครับ ก็โชคดีที่ผมซื้อกับร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะครับใน Facebook ร้านหนึ่งนะครับ มีคนถามผมว่าชื่อร้านอะไรผมก็ไม่อยากบอกครับเพราะว่า เขาก็แก้ปัญหาให้ผมได้ดีนะครับก็คือส่งกบตัวใหม่มา แต่ยังไงตัวใหม่มันก็ไม่เท่าตัวนี้ครับเพราะตัวนี้คือผมรักมันไปแล้วครับ ผม ไม่อยากให้มันตายครับ ผมก็จะพยายามรักษามันให้เต็มที่นะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดู ตอนต่อๆไปดูว่ามันจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะผสมยาตัวนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็ ผมจะเอาฟองน้ำออกให้หมดเลยนะครับผมเตรียมใบใหม่มาแล้ว คือจะให้เป็นน้ำอย่างเดียวนะครับผสมกับยาตัวนี้ให้มันได้ซึมเข้าไปในตัวมันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะให้ ฟองน้ำทำให้มันสกปรกนะครับก็คืออยากจะ เหมือนกับจับมันมากักบริเวณไว้ สักแป๊บหนึ่งอะรักษามันให้เต็มที่เพราะอยู่แบบนี้ไปยังไงมันก็ไม่หายแน่นอนนะมีแต่จะแย่ลงนะครับถ้าภูมิมันตกลงมานะครับเชื้อตัวนี้มันแข็งแรงขึ้นมาอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ไม่รอดนะครับตอนนี้ ก็คนขายเขาบอกว่าเชียงใหม่ นะครับที่ที่มันมาเนี่ยคืออากาศมันแปรปรวนนะครับมีลูกเห็บตกที่ได้ข่าวมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับอยู่ดีก็เย็นจัดเนี่ย คือกบพวกนี้มันอาจจะมีเชื้อในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งเกิดจากความ ไม่สะอาดของน้ำความสกปรกหรือว่า ปนเปื้อนจากมือของเราเนี่ยแหละครับ คือเขาบอบบางมากคือเราก็ ไม่ควรไปจับมันเยอะนะครับก่อนจับมันก็ล้างมือให้สะอาดนะครับฆ่าเชื้อที่มือเราบางทีเชื้อแบคทีเรียพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้แต่ว่ากับกบเนี่ยมันอาจจะไว ต่อเชื้อมากนะครับ ก็ คือมันอาจจะมีเชื้ออยู่แล้วในตัวทีนี้พออากาศมันเปลี่ยนนะครับก็เหมือนคนเราฮะ ได้รับเชื้อมานะครับเชื้อหวัดหรืออะไรเงี้ยไวรัส แต่ถ้าร่างกายมีแข็งแรงอยู่มีภูมิก็จะกดเชื้อไว้พออากาศเปลี่ยนเนี่ย ร่างกายอ่อนแอลงเนี่ยภูมิตกปุ๊บเชื้อขึ้นมาเพราะตอนนี้เขาขายผมมาเขาส่งวิดีโอมาให้ดูมันก็กระโดดดีเลยครับคือแข็งแรงเลยนะผมเห็นแล้วผมก็โอเคเลย แต่พอได้มาแล้วเป็นแบบนี้ผมก็ เซ็งเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกคือเขารับผิดชอบดีมากผมก็เลยไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเขาครับ เพื่อนๆก็ลอง เก็บเป็นข้อมูลนะครับเวลาไปซื้อกบอะไรเงี้ยก็คือลอง ถามเขาดูว่าถ้าซื้อแล้วคือตอนซื้อผมก็ไม่ได้ถามเขาแบบนี้นะครับเพราะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่โชคดีที่เขาเปลี่ยนให้นะครับที่เขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกเขาเอาตัวใหม่มาให้เลยเพราะตัวนี้ก็คงยังไงก็คงจะไม่รอดอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพยายาม ช่วยมันให้สบายๆครับช่วยมันให้เต็มที่ฮะ ไม่ก็คือผมไม่เคยเลี้ยงกบมาก่อนไม่รู้ว่า อาการมันจะทรุดลงเร็วแค่ไหน ก็อยากจะให้มันอยู่รอจนถึงยาตัวนั้นมาก่อนนะครับ คือผมก็เลยไม่อยากจะปล่อยไว้แบบนี้ ทีนี้ไอ้ฟองน้ำนี่มันอาจจะ สะสมเชื้อโรคคือผมตั้งใจจะเปลี่ยนน้ำให้มันทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่กลัวมันจะสะสมเชื้อโรคนะผมก็เลยจะให้มันแช่น้ำกับยาเนี่ยเพียวๆเลย นะครับ น้ำก็ตื้นๆเลยครับไม่ เพราะว่ากบมันไม่ชอบน้ำอยู่แล้วคือมันชอบ คือสัดส่วนของการเลี้ยงเนี่ยบกมันต้องมากกว่าน้ำใช่ไหมฮะแต่ผมเหมือนกับผมเก็บตัวมันอะ เอามันไปเก็บตัวไว้ในห้องรักษาอะไรเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวมันมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือผมก็ ยาเนี่ยมัน1หยดต่อน้ำ10 ลิตรนะครับซึ่งมันเข้มข้นมากนะครับผมก็ ใช้1หยด แล้วก็ ผสมน้ำลงไป นะครับ พอสมควรนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำที่ผสมนั้นลงไปนะครับ ให้เหลือนิดนึงแล้วผสมน้ำเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ทิ้งออกไปแล้วก็ผสมน้ำใหม่จนให้มันเจือจางนะครับแต่ก็ยังคงมี สีของยาอยู่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ คือผมก็ อยากจะทำอะไรให้มันบ้างนะครับไม่อยากปล่อยมันเอาไว้นะครับให้รอ คือไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อนนะครับระหว่างความตายกับยานะครับ อะไรทำได้ที่คิดว่ามีประโยชน์ก็ทำไปนะครับ ถึงมัน จะไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่าให้มันคงสภาพนะครับรักษาอาการให้คงที่ไว้นะครับก็ยังดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเมื่อยาได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสวัสดีครับ